เชื่อไหมมีฮาร์เลย์อยู่รุ่นหนึ่งตอนนี้ขึ้นเป็น rare item แล้วเริ่มหายากแต่ราคาเบาหวิวจับต้องได้จัดไปเลยฮะสำหรับเจ้า Harley V-Rod นะครับผมคันนี้เครื่องยนต์ V-Twin เหมือนกัน หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับรถปี สองพันเจ็ด จด สองพันสิบ นะครับผม คันนี้รถไม่น้อย ยางเบิกใหม่ Bridgestone จัดทรงมาหล่อเลยนี่มาดูของแต่งกันเลยครับคันนี้ของแต่งอะไรบ้างผมว่าเก็บรายละเอียดดีมากของแต่งก็เป็นแฮนด์โหนสิบสองนิ้วนะครับผมเป็นไงสายเสยดูมันพอดีเป๊ะเลยนะไฟนงไฟหน้าสวยซีลไม่รั่วไม่ซึมนะครับผมยาง Bridgestone ใหม่ๆเลยเพราะว่ารถผมใช้เองนะก็ต้องยางใหม่และระบบความร้อนเรียบร้อยว้ายพูดถึงระบบความร้อนคันนี้ฮาร์เลย์เขาเป็นระบายความร้อนด้วยเสื้อใช่ไหมคันนี้ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำหมดปัญหาเรื่องเครื่องร้อนเลยนะครับผมท่อ Vance and Hines นะฮะท่อสวยเลยสองออกหนึ่งและคันนี้ที่รูปลักษณ์ฮาร์เลย์เขาเป็นอย่างนี้คืออะไรรู้ป่ะฮาร์เลย์ไป collab กับปอร์เช่และขึ้นแท่น rare item แล้วนะครับผมเพราะว่าฝรั่งนิยมจัดเลยนะจัดทรงทางล้อเป็นสามร้อยอ้วนๆหล่อๆล้อใหญ่เพราะตอนนี้เขาก็ใหญ่มาแล้วแต่ว่าฝรั่งก็ชอบเบ่งให้ใหญ่โช้คแต่งนะครับผมคันนี้ถังน้ำมันอยู่ไหนรู้ป่ะ อยู่นี่นะครับเปิดถังแวบจูนกล่องมาแล้วนะ <laughs> บอกแล้วว่าตัวแรงในกลุ่มฮาร์เลย์นะจะมี หนึ่งถึงสอง คนที่ขับ V-Rod เพราะ V-Rod เขาบ้าพลังจริงๆและคันนี้จูนกล่องมาแล้วดูเลขไมล์กันเลยนะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย และคันนี้นะเจ้าของเก่าก็ไม่ได้ใช้นะครับพอดีรถท่านจอดไว้ในร่มอย่างดี และเขาจะไปต่างประเทศแล้วก็เลยขายออกมาบอกแล้วมันขึ้นแท่นเป็นรถ rare item แล้วเริ่มหายากแล้วนะครับผมขออนุญาตการสตาร์ทเลย เอามาหิดเหมือนกันนะ ท่อ Vance and Hines อ่ะ เป็นไง เอามาหิดอะ คันนี้ผมขับกลับเองเนี่ยขับโคตรมันเลยอะ ร้อยสี่ร้อยห้านี่นิ่งๆเลยแต่ว่าถ้า เท่จัดมาดูระบบไฟต่างๆกันบ้างเลยครับผม นี่เราเปิดไฟฉุกเฉินเลยแล้วกัน ชึบอ่าฉุกเฉิน เป็นไง รอ แต่ลม สูงตาม เอาไฟฉุกเฉินออกขวา ซ้าย หล่อจัดนี่ไฟฉุกเฉินหลังปึ๊บ ไง ไฟเบรกอ๋อ ไฟเลี้ยวขวา ฟึบไฟเลี้ยวซ้ายจ้า โคตรได้ลมเลยขออนุญาตดับเครื่อง สำหรับเจ้า Harley V-Rod รถปี สองพันเจ็ด จบ สองพันสิบ คันนี้นะฮะ จัดไปให้ราคาเงินสดอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับผม โอ้โห และคันนี้บอกเลย Harley Davidson ทะเบียนแท้โอนขนส่งนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะครับผม ดาวเพียง หนึ่งแสนสองหมื่น บาท จบทุกขั้นตอนผ่อนแค่ เจ็ดพันสามสามสิบหก งวดเท่านั้นนะครับผมสงสัยตรงไหนนะ โทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เก้า ผมอาร์มจากร้าน ARM UTCC นี้รับสาย หรือจะดูตัวจริงกันได้นะครับ รถอยู่สมุทรสาครพระรามสองใกล้กับวัดสามพันท้ายนรสิงห์ครับถ้ามาไม่ถูกยังไงปักหมุดมาเลยร้าน ARM UTCC สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ไลน์แอด แอด ARM UTCC อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ มีแอดมินตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมาช่วยกันให้คะแนนด้วยนะครับ ว่าสวยของผมกับสวยของลูกค้า สวยไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่า ส่วนตัวผมคันนี้เอาไปเลยครับ เก้าจุดห้า คะแนน ถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรา รบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้ ARM UTCC ด้วยนะครับ ARM UTCC ร้านเล็กเซอร์วิสใหญ่เช่นเคยขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ